เอาอันเลยสิมาบอกกับแม่
ค่ะ
เรื่องว่าการเฮ็ดวงหมอลำหรือว่าองค์ประกอบของวงหมอลำสมัยตั้งแต่กี้ ตั้งแต่กี้ก่อนเอาตั้งแต่กี้ก่อนองค์ประกอบวงหมอลำเฮามีหยังแน่แม่สินะ
ตั้งแต่กี้ ค่ะ สมัยตั้งแต่กี้ วงหมอลำเฮานี่ก็ มีพิณแคนเป็นหลักเนาะแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับดนตรีสากล หมอลำ คันเฮาเว้าสมัยตั้งแต่กี้ ก็เน้น พัฒนา ลำเพราะว่าหมอลำนี่เป็น วัฒนธรรม ของพ่อแม่ของเฮาค่ะเฮาต้องสืบทอดไว้ แล้วก็ มาปรับปรุง ประยุกต์ มีนักร้อง บันทึกแผ่นเสียง ตะกี้เป็นแผ่นเสียงเด้
เป็นเสียงมีเฉพาะเสียงมันบ่แม่
ค่ะแม่
มีเฉพาะเสียง
มีเฉพาะเสียงเป็นแผ่นเสียงแล้วเป็นเทปเทปนี่คือม้วนเทปเป็นม้วนเทปตลับเทปค่ะตะกี้ไอ้เจ้าถามว่าตะกี้แม่ละย้อนไปไกลเนาะนะ
เออนั่นล่ะเอาประมาณนั้นล่ะ
เออวันนี้ต่อมาจังสิมาเป็นซีดี VCD DVD ต่อมาซุมื้อนี้ เปลี่ยนแล้วเด้บัดนี้
ครับ
มาฮอดซุมื้อนี้ มันเปลี่ยนไว้มันเป็นโลกโซเชียลแล้ว ค่ะจังค่อยทุกอย่าง มารวมไว้ในโทรศัพท์มือถือ เครื่องเดียว ค่ะมาเป็นข้อต่อตอนนี้เป็นยุคโซเชียลซึ่งเราต้องใส่ให้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ค่ะ
คือเสียงอีสานนี่ผ่านยุค ซีดี วีซีดี
ผ่านยุคเทป
ยุคเทป
เทปคาสเซ็ต
เทปคาสเซ็ต
เออ
แล้วก็มาเป็น
ซีดี
ซีดี
VCD
VCD DVD
DVD แมน
จนมาฮอดซุมื้อนี้คือยุคโซเชียล
ค่ะ เออ
ที่เป็นตำนานมาอันนี้แม่เฮ็ดมาจักปีแล้วครับแม่เฮ็ดวงมานี่
47 ปี
ปีนี้เป็นปีที่ 47เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ซึ่งบัดนี้ก็สิย้อนเข้าไปเลยว่าถึงเอาแม่การพัฒนานี่องค์กรเสียงอีสานเฮานี่แม่ตั้งแต่กี้เนี่ยแม่มีการเฮ็ดแบบใดหรือการวางแผนแบบใดการปลุกปั้นศิลปินบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดดนตรีที่ออกมาแบบเล่นแบบแกะแผ่นที่เขาว่าหรือว่าการลำที่ว่ากินใจหรือว่าตลก ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของเสียงอีสาน แม่มีการวางรูปแบบแบบใด
เสียงอีสาน ที่เฮาเน้นแตะกอนก็คือที่แม่เว้าก็คือเรื่องหมอลำ ลำเรื่องต่อกลอนและท่วงทำนองลำสิเอาใจใส่แฮงแม่นั่นก็เป็นผู้เขียนกลอน ค่ะแล้วก็มาเป็นนักร้องนักร้องนี่ก็คือมาปั้นจากดินให้เป็นดาวจังยายหามาอยู่นะแม่อันนี้พูดเรื่องเมื่อก่อนเนาะ
ครับ
ก็ มีพื้นฐานของเสียง ลำขยันและมีพรสวรรค์แล้วก็เจ้ามีพรแสวง ก็บันทึกแผ่นเสียงให้อย่างเงี้ยอยากให้ยาย หาเนี่ย
มีเพลง
มีเพ งเป็นของเจ้าของ มีอัลบั้มเป็นของเจ้าของ ทุกคนอยู่เสียงอีสานจึงมีอัลบั้มมีเพลงบันทึกเสียงเป็นของเจ้าของ ค่ะเว้าเรื่องตลกบัดนี้โอ้เรื่องตลกอันนี้เอิ้นว่าทีม เฮาแข็งแรงเนาะ คือบ่สิคิดงานทุกอย่างต่างๆเป็นความสามัคคีเด้
ครับ
บ่แม่นว่าต่างคนต่างสิเว้าไปญาติกันเว้าอยู่หน้าเวที ทุกอย่างมีสคริปต์ทุกคนจะต้องรู้ว่าทุกคนเป็นตัวใด เว้าหยัง ค่ะแล้วก็ออกมาเป็นเรื่องราวเป็นตลกเรื่องนั้นๆโดยไม่ขโมยซีนกันแหมนะ
ครับ
ซุมื้อนี้แม่นจักอีหยังดอก <laughs> ญาติกันบึ้มบั่มบึ้มบั่มสิเนาะผู้ใดเว้าหลายผู้นั้นชนะซุมื้อนี้ไผจับไมค์ได้ผู้นั้นเว้าได้เว้าแม่นาง เออ แล้วก็ดนตรี นี่ก็คือ เสียงพิณเสียงแคนเป็นจิตวิญญาณของคนอีสานเฮาอยู่แล้ว ก็นำมาประยุกต์กับดนตรีสากลเพื่อให้คนรุ่นใหม่ ได้เข้าถึง หลายยุคหลายวัยนี่ก็คือต้องเบิ่งได้ ค่ะ อันนั้นยุคก่อน
ครับ เอาบัดนี้ช่วงโควิด เนาะแม่เนาะอันนี้เว้าถึงว่าช่วงโควิดเฮามีแนวทางแบบใดที่สินำพาวงเสียงอีสานนี่
ค่ะ
หรือว่าวงต่างๆนี่เพื่อเป็นข้อคิดนะครับในการวางตัวหรือการปรับตัวนี่แม่ช่วงโควิด
ชีวิตของคนเฮาเนาะ สู้ เพื่อความอยู่รอด สู้เพื่อหาทางออก ทางแล้วก็มีทางเลือก เพราะติดโควิดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทุกคนก็มีโอกาสแม่นี่บ่เคยเบิ่งโทรศัพท์บ่เคยเบิ่งสื่อโซเชียลต่างๆเวลามันว่างหลายก็ได้เบิ่งได้บัดนี้เป็นการเรียนรู้แหละทีเนี้ยอันนี้ว่าถึงคนรุ่นแม่เด้
ครับ
บ่แม่นรุ่นใหม่คือหนู
ครับ
จึงได้รู้ว่าอ๋อ โลกยุคนี้มันไปไกลแล้ว ค่ะจึงต้องใช้สื่อโทรศัพท์โซเชียล ต่างๆบ่ว่าสิเป็นช่องทาง YouTube ค่ะ แล้วก็มีทางออนไลน์ในกลุ่มปิดพัฒนามาเป็นการแสดงสดไลฟ์สด ให้พี่น้องให้แฟนเพลงได้ ซอยซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งก็เป็นทางเลือกแล้วก็เป็นทางรอดแล้วพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ กลายเป็น ข้อดีของวงการบันเทิงของหมู่เฮา ค่ะต่อยอดขึ้นมาอีก กับยุคโซเชียลออนไลน์ ขายบัตรก็ได้ ได้เงินมาซื้อสู่กันกินแล้วบัดนี้มาต่อลมหายใจ แล้วก็ มีการแสดงหน้าฮ้านหน้าเวทีพร้อม มี มีศิลปินก็มีทางเลือกอีกว่า ปักหมุดหมายเลขบัญชีนี่เห็นบ่อีหล่าเฮ็ดนั่นน่ะ
<laughs> ครับครับ
นี่เด้อบัญชีของยายหาว่าซั่นเด้แม่มงคลโอนเงินเข้าหวดๆนั่นเห็นบ่เป็นข้อดีของเพิ่นแต่ถ้าใช้ให้ผิดทางอะก็เป็นหอกเป็นดาบสองคมพู้นเด้
ครับโซเชียลเนาะแม่
แม่นค่ะ เจ้าลองเบิ่งแหน่ไปเว้าอิหยังนิดเดียวเองกับมีผลและมีทัวร์ลงและมันเป็นการตีความ นี่ข้อดีของยุคนี้
ครับ
ค่ะ
เอาบัดนี้สุดท้ายนี้ให้แม่ฝากถึงหมอลำคนรุ่นใหม่ ในการใช้ชีวิต แบบใดในยุคนี้ให้สามารถสร้างผลงานเพื่อพี่น้องและก็อนุรักษ์หมอลำให้กับอยู่กับคนอีสานหรือพี่น้องทั่วโลก ทั่วตลอดไป
ซุมื้อนี้ นักร้องหรือว่าหมอลำคนรุ่นใหม่ นักเรียนนักศึกษา ผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้แม่สิยกตัวอย่างว่านางนี่ล่ะ อันนี้คือสิ่งที่หนูอนุรักษ์และโฟกัสเน้นก็คือว่า เน้นหมอลำ เน้นให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ลำได้ร้องลำเป็น แต่ในความ ง่ายของโซเชียลซึ่งมันมาไวแล้วก็ไปไวสิ่งนี้แม่จึงอยากฝากไปฮอดลูกหลาน ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาหรือคนรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งเพิ่นอยากเข้ามาสู่วงการหมอลำของเราอยากเป็นนักร้อง คำว่าอยากเป็นนักร้องเอาคันเว้าคนอีสานก็คืออยากให้ลำได้พร้อมอยากให้มาร่วมกันสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมหมอลำ